ใครได้น้ำมนต์แล้วก็รีบออกไปโยมจ๋าจะได้สิริอ๋อเสื้อมาเงงเงงใครยังไม่ได้ก็รีบเข้าไปเอาแล้วก็ขึ้นรถ จะได้ออกจากวัดนี้ไปวัดที่สองวัดเกตุมาแล้ว วัดที่สองก็มีจตุคามบูชา เอา9 วัด มี สถานที่รองรับสายบุญญาโยมจะไปลอดใต้โบสถ์แล้วก็เอาน้ำมนต์ก็ขอเจริญพรเชิญ
ครับผมเสร็จแล้วขึ้นรถเลยครับ
ของดีหลวงพ่อครับ
นะคะสำหรับสาธุชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลนะคะร่วม
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
เชิญเลยนะคะที่มาขอสมกรทุกท่านนะคะรวมไปถึงท่านที่รอดโบสถ์เสร็จแล้วนะคะมาวัด
นี้แจงก็ได้มาทำบุญที่วัดเจริญสุขาราม หรือวัดบางไผ่เตี้ย แล้วก็ได้เข้าไปลอดโบสถ์แล้วก็ได้เดินมาไหว้พระสังเพื่อขอพรนะคะ และที่สำคัญแจงก็ได้เช่า จตุคามรามเทพ รุ่นสาริกาจินดามณี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และก็ขอให้ตัวเองโชคดีตลอดไปอะค่ะ
เจริญสุขารามนะคะ หรือว่าวัดบางไผ่เตี้ยนะคะ วันนี้ก็ได้มาถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ลอดโบสถ์และที่สำคัญก็ได้มาขอพรจากพระสังทองนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ขอพรไปหลายเรื่องมากเลยนะคะ ที่สำคัญก็ขอในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ที่อยากทำมากที่สุดนะคะ ก็คือได้เช่านะคะจตุคามนะคะ รุ่นสาริกาจินดามณีนะคะ ที่วัดนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เช่ามาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวเองโชคดีโชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ
รุ่นลอดโบสถ์ร่ำรวยไม่ขาดสายนะคะ ซึ่งเห็นรุ่นนี้แล้วก็รู้สึกชอบอยากได้รุ่นนี้ค่ะ จึงเช่าไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ค่ะวันนี้นะคะเอได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยนะคะ ได้มานมัสการหลวงพ่อสายเจ้าอาวาสของวัดค่ะ แล้ววันนี้เอได้เช่าจตุคามรุ่นเศรษฐีมีเจริญรุ่งเรืองไม่ขาดสายค่ะ ด้านหลังของจตุคามรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรูปโบสถ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางวัดค่ะ แล้วก็วันนี้เอก็ได้มีโอกาสไปลอดโบสถ์หลังนี้ด้วยนะคะ เพื่อชีวิตของเอจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือน จตุคามรามเทพรุ่นนี้นะคะ